Stick of Titan อย่างนั้นเหรอ หมายถึงคล้ายๆอนิเมะเรื่องหนึ่งนะ ไหนลองโหลดมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ มันก็เกมดูไม่มีอะไรมาก เข้ามาก็ประมาณนี้นะแต่ทำไมภาพมัน 4K จังเลยนี่ หรือว่าถ่ายผิดไม่รู้แต่ช่างมันเถอะ มาเดี๋ยวลองเล่นกันเลยดีกว่ามา มาอันแรก easy เอ้ย ภาพยังแตกอะ่ะ เหมือนว่าเราจะต้องเอาขี้ก้างตัวนี้ไปสู้กับไททันนะ แบบว่าขี้ก้างกันแหละแต่ว่าตัวใหญ่กว่า เนี่ยเห็นไหม ไปตัวหนึ่งแล้วสองตัวสามตัวเห็นไหม แหมแล้วครั้งแรกเนี่ยอย่างโหดอะมีโฆษณาด้วยอะไม่ต้องสนใจนะครับ เนี่ย ไททันเหรอเนี่ยเอ๊ะเห็นไหม นี่ครับชิลจัดเลยนะ เนี่ย มีคนปรบมือให้ด้วย มาไปลองเล่นแบบ normal นะครับ normal แบบปานกลางนะ เนี่ยเห็นไหมไททันแต่เพิ่งสังเกตมันมีแก๊สตรงนี้ด้วย แก๊สจะหมดแต่ไม่เป็นไรแบบว่า เรามันเก่งอยู่แล้ว เรามันเก่งอยู่แล้วนะครับ แย่แล้วทุกคนครับ แก๊สผมจะหมดแล้ว ทำไงดีเนี่ยไหนสีแดงนั่นแหละ ต้องรีบฆ่าให้ได้15ตัวนะครับถึงเราจะจบเกมนะ หรือว่าจะแพ้ไม่รู้นะ มาดูกันมาลุ้นกันว่าจะแพ้ไหมเฮ้ยแก๊สจะหมดแล้ว โอ้ย โอ้แก๊สหมดก่อนแหละแต่ไม่เป็นไรฆ่าได้ตั้ง14ตัว มาต่อไปเรามากินมันฝรั่งกันบ้างนะ เหมือนโกโกวามั้ง เหมือนสควิดเกมอ่ะน่ะ ถ้ามาหันมาเราก็ต้องหยุดกินนะ แบบนี้ มาดูกันว่าผมจะกินได้กี่อันนะครับ อันนี้ง่ายๆนะ gameplay ง่ายๆคลิกหน้าจอนะ ถ้ามันหันมาเราก็ปล่อยนะ ประมาณนี้ สรุปนะครับผมกินได้77อันนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่มั้ง ต่อไปเหมือนจะต้องฆ่าไททันให้ได้27ตัวนะครับ ซึ่งก็เยอะอยู่มั้ง นี่นะครับผมก็จบเกมแล้วนะครับแบบชิลมากเลยนะ ชิลเกินนะครับ ขอลองอีกครั้งหนึ่งนะมา step อะไรไม่รู้นะครับนี่เนี่ย เห็นไหม เฮ้อโดนกินนะครับ ไปด่านต่อไปดีกว่าเนาะไม่ต้องสนใจเมื่อกี้นะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะใช่ ต่อไปเราเหมือนจะต้องสู้กับ คนหรือว่าไททันไม่รู้นะ หรือว่าเราแปลงเป็นไททันไม่รู้เนี่ยดูจากต้นไม้รอบๆเนี่ยเหมือนเราตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนฉากสู้กับไลเนอร์เลยนะ ทำไงต่อกดอ๋อกดหน้าจอ โอเคเข้าใจละ มาไลเนอร์เดี๋ยวฉันจะจัดการนายเองนะ มานะครับไลเนอร์เจ็บมากแล้วนะ ตอนนี้เราใกล้จะปิดฉากแล้วมาอีก3 2 1จัดการไปได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ด่านต่อไปนะครับ ก็เป็นไททันอีกแล้วนะ เหมือนรอบนี้จะเหมือนเคยเห็นนะจำไม่ได้ละที่เอเลนโดนจับมาที่นี่หรือเปล่า สีฟ้าเหมือนกันนะ แต่ทำไมไม่รู้นะ เราได้สู้กับไททันนะ หรืออาจจะเป็นฉากที่พ่อเอเลนเข้ามาบุกเข้ามาก็ได้นะ รอบนี้ง่ายกว่าด่านที่แล้วเยอะเลยนะครับ แบบว่าด้วยความที่มันไม่มีเกราะเนาะ เนี่ยชิล ปิดฉากหล่อๆนะครับ ต่อไปนะครับเล่นเป็นไททันค้อนสงครามบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เท่ที่สุดในเรื่องแล้วมั้งมันเสกอาวุธได้อะ มานะครับเอเลนมาแล้วนะครับ ในเรื่องเราแพ้นะ แต่ว่าตรงนี้เราต้องชนะนะครับ ล้างแค้นนะ ปิดฉากนะครับ เนี่ย80พอดี ต่อไปอันนี้นะครับสู้กับใครไม่รู้นะจำไม่ได้ตัวแดงๆเหมือนนี้เหรอ แต่เหมือนจะ พ่นไอน้ำได้หรือเปล่า มันไม่น่าใช่ไททัน60 เมตรนะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะพ่นไอน้ำไหมเฮ้ยวาร์ปได้ด้วย เอ้ย ได้ตกลงมาจากฟ้าอะไรเนี่ย วาร์ปได้ด้วยไหนไหมมันโกงอ่ะ เอาใหม่นะ นี่นะเลือดมันเหลือหนึ่งหยดเนี่ยจัดการได้แล้ว นี่ครับก็ถึงเวลานะครับ เราจะมาให้คะแนนกันนะ เราจะให้5เต็ม5เลยนะครับ เพราะว่า มันเพลินดีนะครับ ก็สำหรับไม่ใช้เน็ตได้เลยนะ เล่นฆ่าเวลาได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย